Hearing me fall in love, not with him, not with the past, but with no shove. Hearing me fall in love. Not with then, not with what was, but with no shove. Hearing me fall in love. Hearing me fall in love. Hearing me fall in love.
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่าน คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนนะคะ ให้ผลในช่วงเดือนกันยายนทั้งเดือน การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับ ชาวพฤษภนะคะ ชาวพฤษภเนี่ยในเรื่องของ ดวงดาวกันก่อนนะคะ ดาวศุกร์ นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนชะตาคุณเลย นะคะ ดาวศุกร์เนี่ยซึ่งเป็นดาวแห่งความรักด้วยนะคะ ไปอยู่ในเรือนที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูง นะคะ และได้ตำแหน่งดีด้วย คือส้มต้องบอกว่าดาวศุกร์ค่อนข้างเดินปกติเลย และได้ตำแหน่งดีมาเรื่อยๆ นะคะ ดีกับคุณไปเรื่อยๆเลย นะคะ ส้มมองว่าดีไปจนถึงน่าจะจนถึงปลายปีเลย นะ ดีไปจนถึงปลายปีเลย แต่ว่าด้วยความที่มีมฤตยูเล็งในเรือนคู่ครอง นะคะ ต้องระมัดระวังสภาพอารมณ์สภาพจิตใจเราด้วยนะ ที่มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ แต่จริงๆสิ่งที่มองเห็นเนี่ยส้มมองว่าคนโสดก็อาจจะมีความรักดีๆเข้ามา เพื่อนฝูงแนะนำเป็นคนที่เพื่อนฝูงแนะนำหรือ เป็นใน แบบเพื่อนอะ แบบเป็นเพื่อนกันแล้วมาเป็นแฟนกัน ได้เพื่อนเป็นแฟนอย่างเงี้ย นะคะ หรือเป็นในลักษณะที่ เราได้คบกับคนที่เรารู้สึกว่าเหมือนเพื่อนกัน อารมณ์เหมือนคบกันแล้วเหมือนเพื่อนกัน คุยกันได้ทันกันเหมือนเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย ชาวพฤษภจะเจอแบบนั้น คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ส้มมองว่ามีเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนฝูงเข้ามานะคะ ญาติพี่น้องด้วยที่เข้ามามีอิทธิพล นะคะ มีทั้งดีและไม่ดี ก็ไปแบบ ไปดูแลบริหารจัดการเอาเนาะนะ ต้องบอกแบบนี้ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้าง เริ่มจากคนมีคู่ค่ะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า 6 เดือนขึ้นไปถือว่ามีคู่นะคะ มาดูรวมกันตรงนี้ได้เลย ใบแรกขึ้นไพ่2ถ้วยค่ะ มีการมาง้อขอคืนดีกันตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกันยาเลย นะคะ บางคนได้แต่ดูคุณมีความสุขกับตัวเองก็มี บางคนกล้าเข้ามา บางคนไม่กล้าเข้ามาก็มีค่ะ แต่ขึ้นไพ่2ถ้วยอะ <laughs> มันก็ยังมีความแบบใส่หน้ากากกันอยู่นะคุณ ส้มมองว่ามันก็ยังมีแบบ mind game อะ มันยังมีเรื่องของการเล่นเกมกันอยู่ในความสัมพันธ์อยู่นะ แต่ว่าเอาจริงๆ ส้มก็มองว่าขาดกันไม่ได้นะ นะคะ เป็นอารมณ์ที่ขาดกันไม่ได้ นะคะ มีใครคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า น้อยใจเจ็บปวดในเรื่องความรัก เจ็บปวดเพราะความคาดหวัง นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ส้มมองว่าเอาจริงๆ ก็อาจจะเจ็บปวดกันทั้งคู่ โดยเฉพาะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีความเจ็บปวด มีความน้อยใจอีกฝ่าย นะคะ น้อยใจชาวพฤษภนะคะ เจ็ดไม้เท้า หัวกลับ แต่มันไม่มีการ take action อะไรอะในช่วง โดยเฉพาะกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในช่วงครึ่งเดือนแรกอะจะไม่มีการ take action ในการที่จะแบบง้อขอคืนดีอะไรเงี้ย โดยเฉพาะกับชาวธาตุไฟนะ เป็นการแบบรักแบบไม่ทุ่มเท รักแบบไม่ take action อะไร หรือมีเรื่องปกปิดปิดบังก็ได้นะคะ ครึ่งเดือนหลังค่ะ คือไว้แบบชัดมากๆ ครึ่งเดือนหลังนะคะ มีการง้อแบบชัดเจนมากๆ 2เหรียญนะคะ คือมีการพร้อมปรับตัวแล้วคุณดูดิ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันคุณ เขาพร้อมปรับตัวเพื่อคุณ ชาวธาตุดินคุณดูภาพดิ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ฝ่ายหญิงอ่ะจะรู้สึกว่าแบบ เรายังเจ็บอยู่ เรายังเจ็บ เรายังไม่อยากเปิดใจอ่ะ เรากลัวเจ็บอีกครั้งอ่ะ แต่ฝ่ายชายอ่ะ เข้ามาเลย ฝ่ายหญิงจะค่อนข้างนิ่งๆ แต่ฝ่ายชายเนี่ย ตามตื้อ ตามตื้อเลย ตามตื้อตามง้อเลยคุณ เป็นอารมณ์นั้นนะคะ บอกว่า เราพร้อมปรับตัวเพื่อคุณนู่นนั่นนี่ หรืออาจจะมีในเรื่องเงินเงินทองทองที่มาเปย์ด้วยอะค่ะ พาไปเที่ยว คุณ มีพาไปเที่ยวนะ <laughs> มีพาไปเที่ยวนะคุณ มีคนพาคุณไปเที่ยว นะคะ กลางเดือนกันยานะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภค่ะ มีเกณฑ์ที่เขาจะพาคุณไปเที่ยว ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ชวนคุณไปกินข้าว ชวนคุณไปทานข้าวนี่นะคะ เด็ก เด็กถือถ้วย ชวนคุณไปทานข้าว มีคนมาง้อแหละ อาจจะมากกว่า1คน นะคะ มีคนมาง้อนะ นะคะ ส้มมองแบบนี้ว่าสำหรับคนที่มีคู่ นะคะ ก็อาจจะเป็นคนคนเดียวของคุณนี่แหละ นะคะ เป็นคนคนเดียวของคุณนี่แหละ พาไปเที่ยวไหม พาไปกินข้าวไหม นู่นนั่นนี่ อารมณ์ประมาณนี้เลย นะคะ ก็จะเป็นไว้แตกต่างกันนะ สำหรับคนที่มีคู่ใน คนละราศีกันอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ ส่วนในช่วงปลายเดือนสุดๆจะเด่นที่ชาวต่างชาติหรือว่าชาวเมษที่จะส่องคุณนะคะ ส้มจะบอกว่าในช่วงปลายเดือนมีคนสนใจคุณส่องคุณ แต่ไม่ take action ถ้าเขาหน้าแก่กว่าคุณหรืออายุมากกว่าคุณเนี่ย ส้มมองว่าในช่วงปลายเดือนสุดๆอ่ะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติ แต่ถ้าเกิดคุณรู้ว่าใครที่สนใจคุณแล้ว ยังอยู่ในชีวิตคุณน่ะ ถ้าเขาไม่ใช่ชาวต่างชาติ เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว อันนี้ให้ระวังนะ เหมือนแบบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคุณ คือแบบว่า เขามีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วยังแบบ มาพัวพันอยู่กับคุณเนี่ย อันนี้สำหรับความสัมพันธ์ไม่ปกติหรือไม่ชัดเจน แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคู่ครองของคุณแล้วอะ ส้มมองว่าเขาจะดูแลคุณแบบอบอุ่น มีทั้งไว้แบบพ่อเป็นพ่ออยากดูแลเรา ป๋าอยากดูแลลูก เปเรา พาไปเที่ยว พาไปกินข้าว ทั้งครึ่งเดือนหลังของกันยาเลยคุณ โห อย่างเด่นอะส้มบอกแบบนี้เลยนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ กับชาวพฤษภนะคะ คิดอย่างไรทำอย่างไรกับชาวพฤษภบ้างนะคะ ขึ้นไพ่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกชัดมาก ชัดแบบชัดสุดๆ ต้องบอกแบบนี้เลย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้ทุกธาตุทุกราศีเลยเพราะว่ารวมกันได้นะคะ อันเนี้ยเป็นคนของคุณ นะคะ ดูได้ทุกธาตุทุกราศี ในกรณีแรกส้มมองว่าเขาตัดใจจากคุณไม่ได้ เขายังอยู่แบบเนี้ยแล้วคิดถึงคุณด้วยฝันถึงคุณด้วย ตัดใจจากคุณไม่ได้เลย เจ็บปวด เขาก็คาดหวังกับคุณเช่นเดียวกัน เจ็บปวดมากๆ เขาเจ็บปวดเลย มีอารมณ์แบบอ่อนไหวง่าย คนเนี้ยเป็นอารมณ์อ่อนไหวง่าย เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงตัดคุณออกจากความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ ในอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดเขาเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณ เขามีคนของเขาอยู่แล้ว เขาตัดคุณไม่ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่า มันเหมือนกับเขาคิดถึงคนหลายๆคน มันเหมือนเขามีตัวเลือก เหมือนอาจจะมีแม่ที่ดุ มีญาติผู้หญิงที่ไม่ชอบคุณหรือว่าเขาเองมีคนของเขาอยู่แล้ว ที่เขาเองตัดไม่ขาด หรือว่าแบบส่งพลังงานมาว่าไม่ชอบคุณ เพราะว่าตัวคนกลางเองอะมาชอบคุณ แล้วให้คุณไปอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเข้าใจใช่ปะ ประมาณนี้นะ คนโสดค่ะ โสดสนิท โสดมีคนเก่า โสดมีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือน ส้มบอกเลยว่าคนโสดสนิทนะ รอเลยหัวบันไดไม่แห้ง คุณเนี่ย ส้มมองว่าตัวคุณเองอะมีความสุขอยู่กับตัวเองมากๆนะคะ ชาวพฤษภตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกันยาเลย ก็มีความสุขอะ นั่งจิบเครื่องดื่มแบบนั่งจิบแบบ แต่ว่ามีคนแบบอยากเข้ามาหาคุณเนี่ย <laughs> อยากมีคนเข้ามาหาคุณ คุณมีความสุขอยู่กับตัวเองอะมันเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยอะนะคะ แต่มีคนคิดถึงคุณ เจ็บปวดเพราะคุณ รักคุณแต่ไม่กล้าบอกอะไรประมาณนี้เยอะแยะไปหมดเลย แต่ที่เด่นๆชัดๆเลยนะ คือ2ลัคนาราศีนะคะ หรือเขามีดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในลัคนาราศีเหล่านี้นะ คือชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด่นมากและขึ้นแค่นี้ ขึ้นแค่นี้เลยนะคะ สองธาตุ สองธาตุ ขึ้นแค่นี้เลยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย จะมีคนมาจีบคุณแบบพาไปเที่ยวไหม แล้วพยายามแบบว่า คือตัวคุณเองอ่ะ ก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณน่ะ คือยังไม่พร้อมที่จะให้ใครมาแบบพุ่งใส่ในความสัมพันธ์ขนาดนี้อ่ะ อาจจะมีชวนคุณไปเที่ยวแล้วแบบลามปามอ่ะ ลวนลามอ่ะ อันนี้ต้องระวังนะ ถ้าไม่พร้อมก็คืออย่าไปด้วย เพราะว่ามันน่าจะมีเรื่องของการแบบลวนลามไม่ถึงขั้นแบบเผด็จศึกอะไรอย่างนี้นะ แค่ลวนลามอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณก็ดูนะว่าคุณโอเคไหม กับคนแบบไหน เตือนก่อนเนาะ ถ้าพร้อมก็แล้วแต่ นะคะ ไพ่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกชวนคุณไปทานข้าวนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชวนคุณไปทานข้าวอ่ะ แล้วก็ส้มมองว่ามีชาวต่างชาติเข้ามา แต่ถ้าเป็นคนหน้าแก่กว่าหรือว่าอายุมากกว่าคุณอะไรเงี้ย ถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติดูให้ดีนะ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วดูให้ดีเลยนะคะ มีป่า มีทั้งหมาเด็กหมาแก่ มีทั้งแมวเด็กแมวแก่เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นดูให้ดี พิจารณาให้ดีนะคะ มีเข้ามาให้เลือกเนาะนะคะ ในส่วนของคนเก่านะคะ มาหมด ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ มาหมดเลย <laughs> กลับเข้ามาแต่ว่าส้มมองแบบนี้ว่า จริงๆแล้วชาวพฤษภเนี่ยมีความสุขอยู่กับตัวเองแล้วก็เจ็บมามาก เพราะฉะนั้นเราขอดูไปเรื่อยๆแบบผู้ใหญ่ เราขอดูว่าใครที่ดูแลเราได้ในระยะยาว ดูแลแบบเป็นทุกอย่างในชีวิตเราได้อะ เราจะไม่ได้พึ่งพาเขามากเกินไปนะ แต่เราดูความจริงใจอะ การพูดการเจรจาความจริงใจ ความจริงใจว่าเป็นวัยที่อบอุ่นไหม เวลาพูดเนี่ยพูดดีไหมอบอุ่นไหมอะไรประมาณเนี้ยเราจะดูแบบนั้นนะคะว่าคนเก่ากลับมา ปรับตัวยาวๆจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย พร้อมที่จะแบบ กลับมาคราวนี้พร้อมที่จะมีครอบครัวจริงๆหรือยังเพราะว่า ชาวพฤษภไม่เล่นนะคะเป็นคนชาวธาตุดินที่มีความยึดติดไม่เล่นในความสัมพันธ์แน่นอนนะคะ ในส่วนของ คนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนน่ะ ส้มมองว่า ก็อย่างที่บอกนะคะมีคน คุยกับคุณมีการคุยกันนะคะแล้วก็มีการเฉลิมฉลองมีเกณฑ์น้อยใจกันนะคะ ไม่พูดไม่อะไรน้อยใจในช่วง ประมาณวันที่6นะคะถึง15เนี่ยน้อยใจกัน นะคะแล้วบล็อกไม่พูดกันแต่เดี๋ยวก็คืนดีกันค่ะ มันก็จะเป็นอารมณ์น้อยใจคืนดีกันประมาณเนี้ยแล้วก็ชวนกันไปเที่ยว สำหรับคนคุยเนาะชวนกันไปเที่ยวชวนกันไปกินข้าวอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ตัวคุณเองให้ระมัดระวังนะคะ ชาว ธาตุชาวราศีเมษอ่ะ เพราะว่าในบางคนอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วดูให้ดีนะคะจะแลดูอบอุ่นมากแต่ว่า อาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะส่วนชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกในบางคนก็อาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรือในบางคนอาจจะมีญาติผู้หญิงที่เขาไม่ชอบคุณนะคะ สังเกตดูดีๆ เป็นช่วงเวลาของการจับสังเกตเหมือนกันเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะส้มมองว่าชาวพฤษภสามารถดูแลตัวเองได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นการที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตมันต้องดีกว่าคุณดูแลตัวเองถึงจะผ่านนะคะ ในเรื่องของ ไพ่ Shadowscape Tarot นะคะสำหรับชาวพฤษภนะวิธีการวางตัวที่ดีเพื่อให้มีความรักที่ดีขึ้นไพ่ Knight of Cups สำหรับคนมีคู่นะคะให้ใช้คำพูดที่ดีต่อกันถ้าความสัมพันธ์มันแบบเรารู้สึกว่าเราวิ่งตามเขามามากแล้วว่าเราทำเต็มที่แล้วอะ เราก็อยู่นิ่งๆบ้างค่ะ อยู่แบบทรงคุณค่าสง่างามอะ เดี๋ยวคนรักวิ่งตามเรามาเอง ส้มบอกเลยเดี๋ยวเขาวิ่งตามเรามาเอง ส่วนเราจะคืนดีไม่คืนดีเอาแล้วแต่เราเนาะแต่เขาวิ่งตามเรา คนโสดเนี่ยมีเสน่ห์มากส้มบอกเลย นะคะแล้ว ยิ่งแบบว่า เราไม่วิ่งตามใครอะเราโสดแล้ว จริงๆพลังงานมันโดดเด่นมากในช่วงกันยาว่าชาวพฤษภอะ ในช่วงกันยา อยู่นิ่งๆ มีความสุขกับตัวเอง นั่นนะคะ ยิ่งคุณไม่ได้ต้องการใครนะ มันยิ่งจะมีคนอยากชูดคุณ ยิ่งจะมีคนอยากเลือกคุณเข้ามาหาคุณนะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเดทไว้ได้เลย ส้มจะบอก ชาวพฤษภที่เป็นโสด เตรียมตัวเดทไว้ได้เลย และอาจจะเดทมากกว่า1ครั้งด้วย นะคะ มีคนอยากเดทกับคุณนะ ไปทานข้าวไปทงไปเที่ยวก็ดูกันเอาเนาะ แต่ก็ต้องระมัดระวังความปลอดภัยโน่นนั่นนี่ด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปเลยเนาะ เพราะฉะนั้น ก็เดทได้ คุณสามารถเดทได้ นะคะ เดททานข้าวอะไรแบบนี้แล้วดูนิสัยใจคอแบบเนี้ยได้เลยนะคะ มาดูไพ่นางฟ้า Oracle นะคะ แนะนำอะไรหรือเห็นอะไร นะคะ กับ ชาวพฤษภนะ แนะนำวิธีการดีๆ พลังงานดีๆ ส้มจะบอกเลยนะว่าไพ่อะขึ้นไพ่ของการแบบอยู่คนเดียวอย่างมีคุณค่าจริงๆนะ สำหรับคนโสดอะ หรือแม้กระทั่งคุณมีคู่อะ คุณต้องกลับไปหาความสุขที่เป็นความสุขของคุณจริงๆ ถ้าคุณอย่างที่บอกทุ่มเทกับอีกฝ่ายมาเยอะแล้ว ให้คุณหาความสุขใส่ตัวเองบ้าง เนี่ยค่ะ ชื่นชมดอกไม้ ชาวพฤษภชอบธรรมชาตินะคะ อยู่กับตัวเอง อยู่ให้มีความสุข อยู่ด้วยตัวเองให้ได้ แล้วคุณจะมีคุณค่ามากๆเลย จะมีคนมารักคุณชอบคุณ คนของคุณหรือคนโสดจะมีคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ย It is safe for you to love นะคะ Cupid เนี่ย คือแบบบอกเลยว่าเปิดใจนะ ในคนที่เข้ามาโอเค มันมีทั้งคนที่มีเจ้าของด้วยมาเทส แล้วมันมีทั้งคนที่แบบจริงใจกับคุณก็มีอ่ะ คุณจะดูออก ถ้าเอ๊ะก็เท นะคะ เลือกคนที่แบบจริงใจกับคุณ ความรักเนี่ยมัน save คุณจริงๆ มันจะมีความรักที่ save คุณและจริงใจกับคุณเข้ามา จะมีคนรักที่จริงใจกับคุณจริงๆเข้ามา อยู่นิ่งๆ อยู่อย่างสง่า เดี๋ยวเขามาตามหาคุณเอง <laughs> You deserve love ใช้ความน่ารักให้เต็มที่คุณน่ารักอะ เวลาคุณมีความสุขอยู่กับตัวเองอะ แบบไม่ได้ต้องการใครอะ มันยิ่งน่าเข้าหา มันยิ่งอยากมีคนมาเข้าหาคุณ คุณจะยิ่งน่ารักสดใสเลย เนี่ย you deserve love อะ มีคนบอกชาวพฤษภไหม ว่าคุณเป็นคนน่ารักขนาดไหนอะ <laughs> คือจะมีคนมาอยากสัมผัสความน่ารักอะ ของคุณอะ อยากเสพความน่ารักอะ บางคนถึงขั้นแบบ อยากขโมย ไม่อยากให้ใครได้ความน่ารักของคุณไปเลยอะ เขาเลยอยากได้คุณเป็นของเขา <laughs> ประมาณนี้ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรามีความสุขกับตัวเองเราน่ารักมาก มาดูในเรื่องของเนื้อคู่นะคะ เนื้อคู่ที่ดีในช่วง <laughs> ดูลักษณะเนาะ ในช่วงกันยานะคะ <laughs> โอเค ให้ใช้ คือมันจะมีความไว้ใจกันแบบไม่ต้องเอะ อันดับแรกนะ มันจะมีความไว้ใจกันแบบไม่ต้องเอะ มาแน่ very soon นะคะ very soon มาแน่ ในเดือนกันยาไม่เกินกันยามาแน่นะคะ เขาจะอยู่ภายในเดือนกันยานี่แหละ เนื้อคู่คุณอะนะคะ Unrequited Love คุณจะรู้สึกว่า เวลาเจอกันอะ เวลาคุยกัน เวลาเจอกันด้วยความที่ว่า ชาวพฤษภจะรู้สึกว่า เราอะอยู่ด้วยตัวเองได้แล้ว เราจะรู้สึกไม่ค่อยมีเคมีกับคนที่เข้ามาหรอก เราจะรู้สึกไม่ค่อยมีเคมีกับคนที่เข้ามา ในช่วงกันยา หรือเป็นแฟนเราอยู่แล้วเนาะที่กลับเข้ามาแบบ กลับเข้ามาแบบเลือกเราอะไรเงี้ย กลับเข้ามาขอคืนดีกับเรา เราจะรู้สึกแบบอะไรอะ <laughs> เราจะรู้สึกไม่ค่อยมีเคมีกับเขา นะคะ แต่บอกเลยว่าคนคนนี้เขาจะแบบ playfulness อะ คือเขาจะโรแมนติกกับคุณ เขาจะทำตัวน่ารักใส่คุณให้คุณใจอ่อน เอาง่ายๆ เขาจะมีแต่ไวบ์โรแมนติก เข้าหาคุณให้คุณใจอ่อนกับเขาให้ได้ เอาง่ายๆว่าถ้าใครที่เข้ามาหาคุณนะคะ หรือกลับเข้ามาหาคุณแล้วแบบไม่ยอมแพ้กับคุณอะ พาคุณไปเที่ยวอย่างที่บอกเข้ามาง้อคุณแล้วไม่ยอมแพ้กับคุณอะ ใช้ไว้พลังงานโรแมนติกน่ารักกับคุณโดยไม่ยอมแพ้คุณเลยอะ ต้องได้ใจคุณให้ได้คนนั้นแหละเนื้อคู่นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับชาวพฤษภนะ ขอให้ชาวพฤษภนะคะ มีความรักที่ดีนะคะ โชคดีในความรักทุกคนแล้วก็สุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Hey, ไปจะกับรักที่ได้ ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรักผมซะอีกนั่นแหละฮันแน่บอกว่าว่างแต่ไล่ดู story ทุกวันปากบอกไม่หวั่นแต่เจอหน้าผมก็ทำหลุดฟอร์มกัน จะบอกว่าไม่รู้ใจตัวเองก็ไม่เชื่อ เพราะภาษากายของเธอมันฟ้องแทบจะเขียนชื่อผมลงเสื้อใครกันแน่ที่เผลอใจไปก่อน ใครกันแน่ที่รอข้อความตอนนอน ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรักผมใส่ตัวเอง